วันนี้ช่อง Turbo Trends ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่คลิปพิเศษที่แฟนๆ เครื่องจักรกลหนักหลายคนรอคอยกับการเปิดตัวและรีวิวแบบจัดเต็มของรถขุดรุ่นใหม่ล่าสุดจากค่ายที่ขึ้นชื่อเรื่องเทคโนโลยี ความแข็งแรงและความประหยัดน้ำมันอย่าง Kobelco และนี่คือ สองพันยี่สิบหก Kobelco Excavator รถขุดรุ่นใหม่ที่หลายคนพูดถึงว่าเป็นหนึ่งใน Excavator ที่ครบเครื่องที่สุดแห่งปีคุ้มค่าทั้งงานก่อสร้างงานเหมืองงานถมงานสาธารณูปโภคและงานโครงการขนาดใหญ่วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักทุกจุดเด่นทุกสเปคและประสบการณ์ใช้งานจริงว่ามันแตกต่างจากปีเก่าๆอย่างไรทำไมหลายบริษัทถึงเล็งรุ่นนี้ไว้เป็นตัวเก่งของปี สองพันยี่สิบหก เริ่มต้นจากดีไซน์ภายนอกกันก่อน แม้จะเป็นรถขุดแต่เรื่องการออกแบบของ Kobelco ปี สองพันยี่สิบหก ต้องบอกเลยว่ามีการปรับใหม่ให้ดูทันสมัยมากขึ้น ไฟหน้าเลดดีไซน์ใหม่เพิ่มความสว่างในตอนกลางคืนหรือพื้นที่ไซต์งานที่แสงน้อย ตัวบอดี้ใช้วัสดุเกรดทนแรงบิดสูงกว่าเดิมทำให้ทั้งเครื่องดูแข็งแรงและรับแรงกระแทกได้ดีขึ้นกว่ารุ่นปี สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า มีเส้นสายตัวถังที่ดูคมชัดขึ้น ให้ความรู้สึกพรีเมียมแม้จะเป็นรถใช้งานหนักก็ตาม มาดูที่หัวใจหลักของมันนั่นคือเครื่องยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดที่ Kobelco ปรับจูนให้มีแรงบิดต้นดีขึ้นลดอาการรอรอบทำให้กดคันเร่งแล้วตอบสนองเร็วมากขึ้น เหมาะสำหรับงานที่ต้องการความต่อเนื่อง เช่นขุดลึกต่อเนื่องหรือยกวัสดุน้ำหนักมากตัวเครื่องยนต์ยังผ่านมาตรฐานไอเสียระดับใหม่ลดควันลดมลพิษและที่สำคัญคือประหยัดน้ำมันขึ้นถึง สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้าจุดนี้ถือว่าได้ใจผู้รับเหมาแบบเต็มๆเพราะค่าเชื้อเพลิงคือรายจ่ายที่สูงที่สุดขององค์การเดินเครื่องต่อวัน ความนุ่มนวลในการควบคุมก็เป็นจุดขายของปีนี้ Kobelco สองพันยี่สิบหก มาพร้อมระบบไฮดรอลิกแบบ Smart Hydraulic Control ช่วยให้คันควบคุมตอบสนองได้แม่นยำขึ้น ขุดได้ลื่นกว่าเดิมเยอะและลดแรงสั่นสะเทือนที่ส่งขึ้นถึงคนขับทำให้ใช้งานต่อเนื่องหลายชั่วโมงโดยไม่เมื่อยล้าตัวระบบคำนวณแรงดันและการจ่ายน้ำมันอัตโนมัติ ทำให้การปรับองศาการเคลื่อนบูมการยกแขนหรือการตักดินมีความ smooth แบบที่หลายคนที่เคยลองทดสอบบอกว่ามัน นิ่งมาก จนขุดดินละเอียดหรือปรับระดับพื้นที่ได้ชัดเจนขึ้นกว่าเดิมมาก พูดถึงห้องโดยสารกันบ้างนี่คืออีกหนึ่งจุดที่เปลี่ยนเยอะที่สุด ห้องขับออกแบบใหม่ทั้งหมดแบบ Cabin Vision สามร้อยหกสิบ องศาเพิ่มพื้นที่กระจกให้กว้างมากขึ้น ทำให้มุมมองในไซต์งานชัดเจนขึ้นลดจุดอับสายตาเสริมด้วยกล้องรอบคัน สามถึงสี่ จุดช่วยให้ผู้ขับมองเห็นด้านข้างด้านหลังและจุดเสี่ยงได้แบบเรียลไทม์ไม่ต้องกลัวการเฉี่ยวชนหรือคนงานเดินผ่านด้านหลังอีกต่อไป ระบบเบาะนั่งเป็นแบบ Air Suspension ตัวใหม่รองรับแรงสั่นสะเทือนดีขึ้นและมีระบบปรับไฟฟ้าให้เข้ากับสรีระของคนขับ รวมถึงแผงคอนโซลถูกปรับตำแหน่งใหม่ให้ใช้งานง่ายขึ้นกว่าเดิม จอแสดงผลกลางเป็นแบบ สี่สิบ นิ้วมีระบบเชื่อมต่อข้อมูลการทำงานของเครื่องแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ สำหรับคนที่ขับรถขุดบ่อยๆ ต้องเจอกับความร้อนในห้องโดยสาร ยิ่งไซต์งานไทยที่แดดแรงเป็นพิเศษ Kobelco สองพันยี่สิบหก จัดระบบแอร์ใหม่ทั้งหมดให้ความเย็นเร็วกว่าเดิม มีช่องปรับลมหลายตำแหน่งและระบบฟอกอากาศในตัวลดฝุ่นลดกลิ่นลดความชื้นทำให้ห้องขับไม่อบอ้าวแม้ทำงานกลางแดดจัดหลายชั่วโมง จุดนี้คนขับหลายคนที่ได้ลองต่างบอกว่าความสบายดีขึ้นจริง อีกหนึ่งจุดเด่นคือการออกแบบตัวถังและช่วงล่างที่แข็งแรงขึ้น ช่วงแทร็กกว้างขึ้นเล็กน้อยทำให้เวลาเครื่องทำงานบนพื้นที่ไม่เสถียร เช่นดินอ่อนดินโคลนหรือพื้นที่มีความชันจะยืนเครื่องได้มั่นคงขึ้นรุ่นปี สองพันยี่สิบหก ยังเพิ่มระบบ Balance Stabilizer ใหม่ทำให้การหมุนตัวการหัน body และการยกวัสดุหนักมั่นคงขึ้นกว่าเดิมมาก ลดการเสียศูนย์เวลาเร่งหรือหมุนเร็ว มาพูดถึงประสิทธิภาพการใช้งานกันบ้าง หลายคนอยากรู้ว่ามันแรงจริงไหม เราขอสรุปตรงๆว่าแรงขึ้นชัดเจนขึ้นและทำงานได้เร็วกว่าเดิมโดยเฉพาะงานที่ต้องตักก้อนดินหนักๆ หรืองานแบกดินลึก Kobelco สองพันยี่สิบหก ทำเวลาได้ดีขึ้นจนผู้รับเหมาสามารถลดระยะเวลางานลงได้หลายเปอร์เซ็นต์ต่อวัน นั่นหมายถึงค่าใช้จ่ายรวมลดลงและผลกำไรเพิ่มขึ้น ระบบป้องกันอุบัติเหตุและความปลอดภัยก็ดีขึ้นเยอะ มีระบบเตือนระยะวัตถุรอบคันระบบแจ้งเตือนพื้นที่ลาดเอียงระบบตรวจจับแรงดันไฮดรอลิกผิดปกติ และถ้าเครื่องทำงานหนักเกินกำลัง ระบบจะตัดอัตโนมัติพร้อมแจ้งเตือนทันที ป้องกันการเสียหายของชิ้นส่วนต่างๆ รวมถึงมีระบบบล็อกความปลอดภัยป้องกันการขยับของบูมเมื่อผู้ขับยังไม่ได้อยู่ในท่านั่งที่ถูกต้อง สิ่งที่หลายคนชอบในปีนี้คือระบบเชื่อมต่อข้อมูลผ่านแอป ผู้จัดการไซต์งานสามารถดูข้อมูลรถได้แบบเรียลไทม์ เช่นปริมาณเชื้อเพลิงชั่วโมงการทำงานอุณหภูมิเครื่องยนต์และประวัติการใช้งานในแต่ละวัน รวมถึงระบบจะเตือนเวลาที่ชูด service ให้ผู้ใช้งานไม่ต้องกังวลเรื่องลืมบำรุงรักษา รถจึงพร้อมใช้งานตลอดเวลา เมื่อพูดถึงค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุง Kobelco ยังครองจุดแข็งคืออะไหล่หาง่าย ราคาไม่สูงเกินไปและมีศูนย์บริการทั่วไทยซ่อมง่ายได้มาตรฐานบวกกับตัวรถรุ่นใหม่ที่ออกแบบให้ถอดเปลี่ยนชิ้นส่วนได้เร็วขึ้น ช่วยลดเวลาการหยุดเครื่องไปได้เยอะ สำหรับงานในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นงานถมดินงานขยายถนนงานวางท่อโครงการงานสร้างหมู่บ้านงานโรงงาน หรือแม้แต่ไซต์งานขนาดใหญ่เช่นเขื่อนหรืออุโมงค์ Kobelco สองพันยี่สิบหก จัดการได้หมดด้วยกำลังเครื่องและความทนทานที่เหมาะกับสภาพพื้นที่บ้านเรา ถ้าใครกำลังคิดว่าจะอัปเกรดรถขุดรุ่นใหม่ หรือกำลังตัดสินใจเลือกรถขุดสำหรับงานปีหน้า Kobelco สองพันยี่สิบหก เป็นตัวเลือกที่ครบจริงทั้งแรงขุดดีประหยัดน้ำมันห้องโดยสารสบายระบบไฮดรอลิกแม่นยำ และเทคโนโลยีความปลอดภัยที่ครบกว่าเดิมมาก ทำงานได้ทั้งระดับเบากลางและหนักการทรงตัวดีขึ้น และมีความคุ้มค่าสำหรับผู้รับเหมาที่ต้องการลดต้นทุนและเพิ่มประสิทธิภาพงานอย่างเห็นผล และทั้งหมดนี้คือรีวิวแบบจัดเต็มของเราในวันนี้ ใครที่อยากดูการทดสอบจริงเพิ่มเติม อย่าลืมกดติดตามช่อง Turbo Trend เพราะเราจะมีคลิป test ภาคสนามในไซต์งานจริง รวมถึงการเปรียบเทียบระหว่าง Kobelco สองพันยี่สิบหก กับรถขุดค่ายอื่นๆ ให้ดูแบบชัดๆ เร็วๆนี้ ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันคลิปหน้าใน Turbo Trend